โอ้โหดูไม่ออกเลยนะคะ ซึ่งพิกัดนี้ค่ะอยู่ในพื้นที่โคกเขาคอกตำบลสะเดาอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์โชคดีนะว่าตอนที่คุณป้าเขาโดนฉกสามีเขาเห็น ก็เลยใช้ไม้ตีงูค่ะ ก่อนที่จะพาตัวภรรยาของเขากับงูไปส่งที่โรงพยาบาลนางรอง ให้ คุณหมอเนี่ยช่วยปฐมพยาบาลแล้วก็รักษา เพราะว่างูชนิดนี้เป็นงูที่พิษร้ายแรงมากค่ะ นายชะแลมค่ะ เป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเขาบอกว่าเขาโดนงูฉกที่บริเวณนิ้วกลางข้างขวา ปกติเนี่ยไม่เคยแล้วที่จะเข้ามาหาเห็ดแต่เห็นเพื่อนเข้ามาแล้วก็ได้รายได้ต่อวันเนี่ย 1,000 ถึง 2,000 บาทเลย
ช่วงนี้มันออกเยอะขนาดนั้นเลยเนาะ
ออกเยอะค่ะช่วงหน้าฝนยิ่งเยอะแล้วเวลาเขาไปเนี่ยนะเขาจะไปกันเป็นทั้งชุมชนเลยนะเหมารถกระบะกันไปจริงจังเลยค่ะ ตัวคุณป้าท่านนี้เขาก็เลยไปด้วย ตั้งแต่ตี 5แต่ว่าพอมาถูกงูกัดแบบนี้โอ้ยไม่อยากหาแล้วเห็ดเนี่ยคงเข็ดไปอีกนาน
ตอนแรกเนี่ยเห็นเห็ดดอกนี่ดอก เห็นเห็ดนาแดงเนาะเอามีดเขี่ยออกมาแล้วพอตอนแรกเห็นอย่างนั้นคือจะเห็ดดอกมันขาวๆนี่ว่ะเอามีดไปต้อยอีกมันก็เลยกัดเลยพอกัดปุ๊บก็เดินเข้ามาเห็นเลือด ก็ไม่ได้ดูตอนนั้นก็เลยว่าป้าอะไรกัดฉันว่ะ อะไรกัดแม่มานี่ก็ไปบอกหลานก็บอกหนูให้ดูดเลือดเนาะแม่ก็ดูดเลือดจริงก็พ่อก็ไปดูไอ้ตีงูงูได้นี่ว่ะก็เลยรีบพาออกมา
โอ้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณป้าก็พ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ ปลอดภัย เอารูปงูขึ้นมาอีกทีอ่ะดูกันชัดๆนี่คืองูกะปะนะคะ งูกะปะนี้คืองูที่มีความร้ายแรงของพิษเนี่ย1 ใน 7ของงูพิษอันตรายเลยนะ มีผลต่อระบบเลือดโดยตรงค่ะทำให้เลือดเนี่ยไหลไม่หยุด แล้วก็บวมอย่างรวดเร็วบางคนเนี่ยเกิดเนื้อตายแผลเน่าได้เลยนี่ก็เตือนไว้ ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะถ้าใครที่เดินทางเข้าไปเก็บเห็ดในป่าเนี่ยก็อาจจะต้องสอดส่องดูดีๆ แล้วก็คอยเฝ้าระวังตัวด้วยค่ะ
ด้วยความเป็นห่วงจริงๆนะครับคุณผู้ชม ทำงานไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย4 เดือนต่อจากนี้ทำยาวๆไม่มีวันหยุดไม่มีพักร้อนไม่มีพักผ่อนกับครอบครัวนะครับแล้วพอรับตำแหน่งนายกอย่างเป็นทางการเนี่ยเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูลบอกว่ารู้แล้วต้องทำอะไรก่อนทำงานทำงานทำงาน4 เรื่องต้องแก้ปัญหาเดี๋ยวมีรายละเอียดครบทุกด้านเลยคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้ชวนไปดูแลสุขภาพดวงตาก่อนครับ
อีกฝั่งนึงก็คือยังทำไม่เสร็จหรอ ก็คือเอามาใช้
อ๋อ
ใช่ไหม เออก็ดีนะ จริง
มาทีละครึ่ง ถึงเสียชีวิตได้อะ คือมันจะไม่ได้มีลักษณะเหมือนงูเห่าหรืองูจงอางอย่างงูเห่างูจงอางมันจะอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าไอ้งูกะปะเนี่ยมันจะนอนนิ่งๆดูเชื่องเชื่องซึมเชื่องซึมซึม แต่ว่า พิษมันก็ร้ายแรงนะคะติด1 ใน 7ของงูพิษนี่มีผลต่อระบบเลือด เกิดภาวะเลือดออกไม่หยุดตรงบริเวณรอยเขี้ยวหรือว่ารอยแผลนะคะมีอาการบวมอย่างรวดเร็ว จนเกิดแผลเน่าได้ แล้วก็นำไปสู่พอเลือดออกเยอะแล้วเป็นไงความดันโลหิตต่ำเสียชีวิตได้หากไม่ได้รับการรักษาก็ตุยเหมือนกัน ช่อง 34 ค่ะ อันนี้หัวงูอ่ะหัวงูอันนี้ไม่น่าจะโดนงูตัวเองฉกมั้งคะใช่ไหม น่ากลัว เออ ใช่ไหม นายกรัฐมนตรีคนที่ 32 เอออ้วนหรือท้องอ้วนค่ะ เอาอะไรมาท้องค่ะสามียังไม่มีเลยคุณผู้ชม <laughs> ท้องลมเหรอ เมื่อคืนไม่ยอมพูดแล้ว เรื่องอะไรนะคะ เดินเหยียบหัวงูก็นี่ อ๋อไม่เห็นใช่ไหมในนี้ อยาก